สวัสดีครับ วันนี้เราก็มากัน 30 คัน
นัดกันไว้30
นัดกันไว้ 30 เหลืออยู่ 3 คัน
มาจริง3
มายโสเราต้องกินลาบไหมพี่ เขาบอกว่า
ลาบยโส
ใช่ไม่ได้กินกาแฟเขาบอกว่าลาบยโส
เดี๋ยวโทรหาน้อง
ครับ มาถึงครึ่งทางแล้วมั้ง หรือว่าเลยแหละ
อีก20 กิโลถึง
อ้าว <laughs> ขับแบบไม่รู้ตัวเลยนะ
<laughs> เดี๋ยวน้องจะส่ง location ให้ร้านลาบอร่อยที่สุดในยโส
เราจะกินก๋วยเตี๋ยวไหมล่ะพี่เนี่ย หรือกินก๋วยเตี๋ยวหรือกินอะไร
<laughs> ซื้อลูกชิ้นกลับไปกินก็ได้มั้ง <laughs> เจอยากกินลาบก็กินลาบพี่
ไม่ไม่ผมได้หมดได้หมด
เดี๋ยวกินลาบกินลาบ
แต่ มันขึ้นชื่อไง
อ่า ลาบยโส
ลาบก็ลาบเอา ได้เหมือนกัน
มีหนึ่งคนเมากาแฟครับ ไม่เคยกินกาแฟแต่สั่งกาแฟมากิน
มาถึงที่แล้วไง ต้องลอง
เราโลไม่ต้องเลย
<laughs>
นึกว่าของพี่บัมจะแบบ <laughs> นึกว่าจะสั่ง
พี่ไม่กินกาแฟ มากินร้าน สวนครัวนุ่มนิ่มครับ ตามคำแนะนำของน้องพลอยนะครับ เจ้าของ อะไรนะ เจ้าถิ่นยโสธรครับ เดี๋ยวจะลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง ครับผม
มาไกลวันนี้เรามาถึงยโสธร ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องลาบเราต้องมาดู ลาบครับ ดังทั่วประเทศเลย เราต้องมาหาต้นตำรับ
เพราะว่าความหมายของเจก็คือว่าไปกรุงเทพ ไปต่างจังหวัด ก็จะเจอร้านชื่อว่าลาบยโส
ใช่พี่ผมก็เลย มาทั้งทีเราต้องมาลองต้นตำรับจริงว่า เขามีดีอะไรพี่
แล้ว
นี่ครับ
หลังจากที่ชิมไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ทั้งรสชาติพี่แล้วเนื้อที่เขาใช้เนี่ยเขาใช้เกรดดีมากพี่ นุ่มบอกเลยละลายในปาก
ครับ อร่อย อร่อย โอเคครับผม
โอ้ย ก็ไม่ขี่เลยมันแสนกว่ามันก็เป็น พอหรอก มีเงินเดี๋ยวหาซื้อไว้จะขั้นอยู่หรอกนี่เวลาเติมห้องไว้มันก็ได้ขี่อยู่แล้ว
ครับ
มันก็เป็นบ้านเนี่ย
ผมครับ
โอเคครับโชคดี
ครับ
น้องถ่ายวิดีโอหรือเปล่าเนี่ย นี่ เห็นตำรวจทีไรรู้สึกไม่ปลอดภัยเลย
รถผมยิ่งทะเบียนขาดอยู่
ทะเบียนขาดด้วยคนนี้ทะเบียนขาดด้วย
รู้สึกระแวง
ครับ
โอ้แบบโชคดีแล้วตรวจแค่ใบขับขี่ ใจแป้วเลยเนี่ย
ไม่งั้นโดนแน่500 1,100โดนแน่นอน
เปิดหัวไปก็เอ้ยดูอายุ พวกนี้มาเที่ยว
เออ
หลอน ผมไม่หลอนสุดเลย
รู้สึกระแวงมาหน่อย